อ่าเปิดราคาจักบาทก็เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทบานนี้เป็นลูกสาวเพิ่นบอกเหรอ
ค่ะ ลูกสาวเพิ่น
เป็นชาโลเล่ลูกผสม
ค่ะห้าพันห้าห้าหมื่นห้าค่ะ
ห้าหมื่นห้าพัน
ค่ะห้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ห้าหมื่น ห้าหมื่นห้าพันบาทราคาห้อง
สี่หมื่นห้าค่ะ
สี่หมื่นฮะ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
ค่ะ ต่อได้
สี่หมื่นห้าร้อยหรือสี่หมื่นห้าพัน
สี่หมื่นห้าพันค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลแห่งงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิงงัวงามของแม่แหม่มอ่าพิกัดบ้านหน้าแต่ตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเปิดจักชุดมื้อนี้
สามชุดค่ะ
สามชุด
ค่ะ
แม่ลูกสอง
ค่ะ
แล้วก็แม่สาวบ่
แม่
แม่แม่ใหญ่
ห่างค่ะ แม่มันแม่ใหญ่
แม่ห้าง
ค่ะ
<laughs> แม่
มันมันในสองเดือน
ม่านแล้ว
ค่ะ
อ๋อม่านแล้วนะครับอ่าก่อนสิเบิ่งงัวพี่น้องฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องอ่ามาเบิ่งชุดแรกเลยนะแม่เนาะ
ค่ะ
ชุดแรกเปิดจักบาทนี่
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทอ่าลูกชาโลเล่
ค่ะ
ชาโลเล่ลูกผสมตอนนี้แม่เพิ่นผสมไปแล้ว
ค่ะ แม่ก็สมไว้แล้วค่ะ
ผสมกับพอนี่เนาะ
ค่ะ
สติงเล เอส เอส สองศูนย์หนึ่งครับพี่น้องมีใบอ่ามีหลอดนะครับเนาะ
ค่ะ
ผสมไปตั้งแต่แปดสิงหาที่ผ่านมา
ค่ะ
สามเดือนสองเดือนสองเดือนสองเดือนเต็มนะครับสองเดือนเต็มพี่น้องเศร้าหรอบ่แม่
ค่ะ บ่ค่ะบ่ได้ซาว
บ่ได้เศร้าตามใบเนาะ
ค่ะ
เอาตามใบเลยครับพี่น้องท้ายสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบได้บ่
ค่ะ ได้อยู่จ้ะ
ได้อยู่นอกเนาะ
จ้ะ
อ่างัวสีหยังแบบนี้
สี
ขั้นสีว่าสีสีเหลืองกะบ่เหลืองขั้นสีว่าสีสีจำปากะบ่แม่น <laughs>
มันอยากออกแดงแต่ว่าบ่แดง
สี สีแดงสีว่าแดงกับบ่แดงเนาะ
ค่ะ
สีมนมนเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
สีควันบุหรี่ <laughs> โอ้ยกินดีครับพี่น้องฉีดงามนมบ่มีติงเนาะครับเนาะ
<laughs> บ่ค่ะบ่มีติ่ง
นมบ่มีติงครับพี่น้องอ่าลูกตัวที่ไหนนี่
ตัวที่สามอยู่ในท้องนี่ค่ะ
ตัวที่สามในท้องนะครับเนาะเขาเพิ่นเป็นเอกลักษณ์ได้พี่น้อง
ค่ะ
เขาฟังซ้ายซี่ขึ้นเขาฟังขวาสี่
<laughs>
ซี่หลังซี่ไปข้างหลังเบื้องที่ไหนพี่น้องเขาเพิ่นเป็นเอกลักษณ์นะครับง้อไม่นี่เสียไซกับหาพ่อว่าง้อคอยแน่นอน
จำได้
<laughs> จำได้นะครับเนาะอ่าเปิดราคาจักบาทก็เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทบานนี้เป็นลูกสาวเพิ่นบอกเหรอ
ค่ะ ลูกสาวเพิ่น
เป็นชาโลเล่ลูกผสม
ค่ะ
ชาโลเล่ลูกผสมจักเดือนเลยนี่
ได้จักเดือน
อีพองว่าจะเดือนเล่นี่เจ็ดเดือนถึงบ่ ประมาณเจ็ดแปดเดือนนี่เนาะ ประมาณเจ็ดแปดเดือนครับพี่น้อง <coughs> ท้ายสูงเกือบซ้ำแม่แล้วร้อยเศร้าร้อยเศร้าหาบวกลบนะครับซาโลเล่ลูกผสมพี่น้องอ้าว
จ้ะ
ดังบ่ชมพู่แต่ว่ากะออกสีเกือบชมพู่นะครับ <laughs> โอ้ยแข้งขาถือว่าใหญ่นะครับกล้ามเนื้อมาดีนี่คือลูกสาวเพิ่นประมาณเจ็ดเดือนตอนนี้แม่เพิ่นผสมอ่าพอสติงเล่ไว้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ขวัญอยู่หม่องนั่งทับพอดีพอดี งามเลยลำโตเป็นสี่เหลี่ยมเลยเด้พี่น้องอ่าหางเพิ่นสุดนะครับโค่นหางเพิ่นสุดพอดีโอ้ลำโตยาวลังเที่ยงทีรี่ลูกสาวชาโลเล่ลูกผสมนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ
ห้าพัน บาทคือราคาห้องอ่ะโตต่อไปครับบานนี่เอาขึ้นนอนล่ะ
ลุกขึ้นไปละลุกขึ้นไหม
<laughs> ลูกขึ้นแน่ลูกอ่า
ลุกขึ้นลุกขึ้นในพันท้ายซะกัน
ลูกขึ้นแน่ลูกขึ้นแน่อันแม่แม่นี่แม่นี่ก็ ผสมแล้วเนาะ
ค่ะว่าสองเดือนมาสั่น
แม่นี่ผสมไปแล้วนะครับเอามาเบิ่งลูกสาวทั้งนี้ อ่าเป็นบราห์มันลูกผสม
ค่ะ
ลูกสาวเพิ่นนะครับแม่เพิ่นไปไทยกลาง
ค่ะ
ไทยกลางโอ้หน้าตาถ้าแม่บาแล้วจะเอิ่นบามันน้อยนะครับ <laughs> บามันน้อยนะครับ
ค่ะ <laughs>
หูใบบักใบบักมีเลยหูแม่เพิ่นนะครับท้ายสูงประมาณร้อย
ค่ะ
ร้อยสามสิบห้าโบกนะแม่เนาะ
ค่ะ
เปิดจักบาทแม่
ห้าพันห้าห้าหมื่นห้าค่ะ
ห้าหมื่นห้าพัน
ค่ะห้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ห้าหมื่น ห้าหมื่นห้าพันบาทราคาห้องเพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับเนี่ย
ค่ะ ลูกสองในท้องนี่ค่ะ
ลูกสองในท้องผสมยังไงในท้อง
ผสมโตค่ะ
ผสมโตอ่าบามันเนาะ
ประมาณ สองเดือนนี่แหละค่ะ
ประมาณสองเดือนแต่ว่าให้ในเศร้าเบิง
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้คือลูกสาวเพิ่น
ค่ะ
ลูกสาวเพิ่นอีกเดือนแล้วครับเนี่ย
ลูกสาวได้จักเดือน
ถึงหา หาเดือน ลูกสาวประมาณห้าเดือนพี่น้อง ใส่ได้นะครับพันเฮ็ดเขาบามันเลยแหละพี่น้องบามันน้อยๆนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวจูนยางออกมานี่ก่อน
ค่ะ
อ้าวเบิ่งเครื่องกันแม่เพิ่นนี่สิออกสีคล้ายๆบางหันเนาะแต่แต่สีเข้มกว่านะครับโค่นหางกลมเครื่องดำพ่วงหางยาวเกือบหอดพื้นครับพี่น้องใส่ได้เลยนะครับสำหรับแม่นี่อ่าแข้งขาถือว่าสมส่วนนี่ลูกสาวแดงจนกำนะครับถ้าใส่พอหลอดนี่ก็
ค่ะ ค่ะ
แดงขึ้นกัน
ค่ะ
<laughs> ขนาดใส่พอบามันบาทยังแดงขนาดนี้พี่น้อง ห้าหมื่นห้าพัน บาทราคาห้อง
ค่ะ
นะครับอ่าร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบได้พี่น้องส่วนสูงเพิ่นนะครับเนาะร้อยสามสิบได้อยู่นะครับนี่คือตัวที่ ชุดที่สอง
ค่ะ
อ่าแม่แม่มมื้อนี้ห้ามแบบนี้น้อยมาเปิดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ค่ะ
เอาต่อเอแตะเป็นตาหัก <laughs>
<laughs>
อ่าผู้ลงคนเพิ่นก็มักเลี้ยงงัวหน่อยเด้พี่น้องเพิ่นว่าตัวใหญ่หลายมันดึงบ่อยู่นะครับตัว
เรื่องบ่อยู่แล้วค่ะตัวใหญ่
ดึงบ่อยู่นะครับเนาะ
ค่ะ
ประกันตำหนิเนาะแม่เนาะ
จ้า
ประกันตำหนินะครับประกันมีลูกแน่นอน คือยืนข้างๆ
บ่ประกันค่ะ <laughs> มีอยู่ค่ะลูกมัน
<laughs> ยืนข้างๆนี่มีลูก <laughs> ยืนข้างๆนี่ <laughs> นี่คือตัวที่สอง
ยืนข้างค่ะ
ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับพี่น้องเอาเดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นอีกนิดนึงก่อนครับลูกนี่สีบ่มีแป้วเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เลี่ยมโตถือว่างามครับพี่น้องไปเฮ็ดเขาได้เลยครับเป็นบามันลูกผสมน้อยๆเป็นตาหักเป็นตาหักอ่าถ้าบ่าวจูนเอิ้นกะกระจงน้อยของพ่อนะ
<laughs>
เอ้ยปรับสีให้เบิ่งทางนี้ก่อนเพราะว่าทางนี้สีแดดมันซองอ่าตามนี้เลยพี่น้องแดงจนกำนะครับเนาะนี่คือชุดที่สอง
ค่ะ
อ่าไปเบิ่งแม่ใหญ่บานนี่บู๊ยพี่น้อง
<coughs>
เจิ้นเทินเลยแม่นี่เปิดจักบาทครับแม่นี่
สี่หมื่นห้าค่ะ
สี่หมื่นฮะ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
ค่ะ ต่อได้
สี่หมื่นห้าร้อยหรือสี่หมื่นห้าพัน
สี่หมื่นห้าพันค่ะ
เอาว่างหันนี้พอเขาบอกได้บอกราคานี่ <laughs>
เพิ่นว่าจั่งซั้น <chuckles> เพิ่นว่าเว้าเพื่อต่อ
บอกเบื่อต่อนะครับเอ่อมองสิเอาเพิ่นสิเอาสี่หมื่นสามเด้อพี่น้องบ่าวจูนบอกไปก่อนเลย
ค่ะ
<laughs>
<laughs> บ่เป็นหยัง <chuckles>
เออ
ฮ้องเพื่อต่อ
ต้น
ต่อรองได้
เขางาม สี่หมื่นห้าพันบาทราคาห้องตอนนี้เพิ่นผสมไปแล้วเนาะ
ค่ะ สองเดือน
ผสมพอบามัน
สม ค่ะ
พอบามันใบพี่น้องคลิปหูดำโบดเต็มขาเล็บเพียงขาหน้าขาคอขาดำครับพี่น้องอ่าเขางามเขาออกสไตล์เขาแก้วเนาะ
ค่ะ
เขาแก้วเขาแก้วเนี่ยคือเขาจะเป็นสีสีขาว
ค่ะ
เขาจะเป็นสีขาวนะครับสีขาวสีทองนิดๆเขาแก้วพี่น้องท้ายสูงมาร้อยสี่สิบได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ร้อยสี่สิบได้โอ้งามงามงามพี่น้องแม่นี่ใส่ได้เลยนะครับประกันตำหนิทุกอย่าง
จ้ะ
ประกันตำหนิทุกอย่างประกันทกประกันถอน
จ้ะ
แต่ว่าบ่ได้ประกันทอง
ค่ะ บ่ได้ประกันท้องเพราะว่าบ่ได้ซาวนะค่ะ
บ่ได้ประกันทอง เพราะว่าบ่ได้เศร้านะครับเดี๋ยวบาจูนเบิงด่านถ่ายเพิ่นนิดนึงก่อนครับอ่าโค่นหางเป็นแนวใดนอโค่นหางกลมเครื่องดำโอ้เครื่องงามพี่น้องว่าเป็นยศน้ำเลยเครื่องเพิ่นนะครับเนาะ <laughs> เครื่องวานยศน้ำเครื่องงามนะครับนมซีนะแม่เนาะ
ค่ะ
นมซีบ่มีติง
บ่ค่ะ บ่มีติ่ง
บ่มีติงนะครับอ่าทายางแบบนี้เลยพี่น้องประกันทกประกันถอนนะครับสำหรับงัวแม่นี่อ่าผสมพอบามันไว้สองเดือน
จ้ะ
สองเดือนแล้วนะครับนี่แดงองค์ตรงพี่น้องอ่าขนเพิ่นยาวเนาะ
ค่ะ
ขนเพิ่นยาวนะครับเพิ่นสูบ
สู้มันบ่ได้กินหญ้าพอค่ะมัน
บ่ดี
<chuckles> คอกก็เจื้อน
<laughs> ข้อกระจืนติ
ค่ะ
อ่าบ่เป็นหยังพี่น้องเอาไปคุ้นแป๊บเดียวเพราะว่างัวแม่นี่
จ้ะ มันกินเก่ง
อ่าโค้งโค้งสร้างเพิ่นดี
จ้ะ
โค้งสร้างเพิ่นดีพี่น้องสูง
กินเก่งพร้อม
ยาวนะครับปากเปกินเก่งนะครับเนาะถ้าไปอยู่หม่องอุดมสมบูรณ์ก็อ้วนแน่นอน
อ้วนแล้วค่ะ
นะอ้วนแน่นอนนะครับเนาะอ่าเท่าไหร่ก็คือราคาสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพันบาทค่ะต่อได้
สี่หมื่นห้าพันบาทอ่ามาที่นี่ให้พี่น้องโทรมาต่อเบอร์ใดเนี่ยเบอร์โทร
อ้าว
เอาเดี๋ยวเด้อให้เพิ่นคลิกเบอร์โทรเจ้าของกัน <laughs> เบอร์หยัง
ศูนย์เก้าสองสอง เก้าสองห้า เก้าศูนย์สาม
อ่าเป็นแนวนั้นเด้อพี่น้องเมืองดี <laughs> บอกกันนักอื่นไปโดนๆกลับมาจำเบอร์โทรเจ้าของบ่ได้นะครับนี่คือเบอร์โทรแม่แหม่มเนาะครับเนาะ
จ้ะ
พิกัดบ้านนาแต่ตำบลนาแต่
โทรมาเบอร์นี้ได้ค่ะ
อ่าอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญมื้อนี้เปิดสามชุดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะชุดนี้
ค่ะ
สี่หมื่นห้าพัน บาทราคาห้องต่อรองได้อ่าตอนนี้ผสมพอบามันไว้ได้สองเดือน
จ้ะ จ้ะ
ได้สองเดือนแล้วนะครับเนาะให้พี่ให้น้องโทรมาต่อเอานะครับลูกลูกสองหมดเหรอ
จ้ะ ลูกสามค่ะ
ลูกสาม ลูกสามนะครับถ้าผสมที่ก็คือลูกสาม
ค่ะ
เอกลักษณ์เพิ่นคือเขาแก้วพี่น้องเขางามพร้อมนะครับ
ค่ะ
สี่หมื่นห้าพัน บาทราคาห้องสู้เอานอนแล้วทั้งนั้น <laughs> อ่าตัวนั้นเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้ห้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันบาทราคาห้องนะครับแม่ลูกบามัน
ค่ะ ต่อรองได้ ต่อรองได้เบิดคู่โต
อ่าต่อรองได้ อ่าต่อรองได้นะครับแล้วก็แม่นี่ลูกสาวชาโลเล่ อ่า <coughs> จักบาทก็เหรอ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทราคาห้องลูกสาวอ่าชาโลเล่เลยอุปสมตัวนี้อายุประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วพี่น้องตอนนี้แม่เพิ่นกับผสมโค้มโตไว้นะแม่เนาะ
จ้ะ
โค้มโตไว้
บ่มีใบได้ค่ะ
อ๋อใบนี้ลืมลืมลืมขอโทษขอโทษ
ค่ะ
<laughs> ใบนี้พอสติงเล่ เอส เอส สองศูนย์หนึ่งพี่น้องผสมไปตั้งแต่อ่าสิงหาแปดสิงหาสองเดือน
ค่ะ ค่ะ
สองเดือนนะครับเนาะเอาแม่เป็นยังเจ้าคือไอแอกแอกแอกดี
มันคันคอ
<laughs> ขั้นคอ <laughs> เว่าร้ายบอกคือขั้นคอ
<laughs> จากมันคันขึ้นมาโลด
เออเขาคลิปย่ำได้ไอย่ำนั้น <laughs> อ่า เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทพี่น้องเจ็ดหมื่นห้าห้าหมื่นห้าเนาะแล้วก็สี่หมื่นห้า
ค่ะ จ้า
อ่าแม่เพิ่นมักเลขห้าพี่น้องอ่านี่คือทั้งหมดสามชุดที่แม่แหม่มเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งมื้อนี้นะครับเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณแม่แหม่มเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งง่วงงามๆในมื้อนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน
<laughs> ค่ะ
ไลฟ์ เด้อ by โรงซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนให้คลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับแม่
สวัสดีค่ะ